มดดำอึ้งณวัฒน์ให้อิงฟ้าห้ามมีแฟนเลียนแบบแนวทางลิซ่าก่อนหน้านี้ณวัฒน์ อิสระไกรศีลเปิดใจปมดราม่าอิงฟ้าวราหะซึ่งเป็นข่าวโด่งดังครึกโครมอยู่ก่อนหน้านี้กับทางรายการแฉโดยมดดำคชาภาโดยมีเผยว่าต้องยกตัวอย่างของศิลปินสาวชื่อดังอย่างลิซ่าแบล็คพิงค์ขึ้นมาพูดถึงเวลาผมมองศิลปินผู้หญิงผมมองลิซ่าเป็นหลักความมีวินัยความอดทนการยอมเสียสละเรื่องส่วนตัวทุกอย่างไม่สามารถหยุดให้ใครถ่ายรูปไม่สามารถไปถ่ายรูปกับใครแล้วเอามาโพสต์ไม่สามารถไปไหนโดยปราศจากผู้ติดตามของบริษัททำให้ลิซ่าเป็นลิซ่าในวันนี้ซึ่งผมอยากทำอย่างนั้นกับศิลปินที่ผมอยากผลักดันซึ่งผมทำไม่ได้เพราะมันมีตัวสอดแทรกเยอะเรามีความฝันบ้าๆบอๆของเราลิซ่ายังทำได้เลยครั้งหนึ่งลิซ่าเคยมาแคสบริษัทที่เคยทำงานอยู่ปรากฏว่ายังไม่มีใครเอาแล้วก็ไปเดบิวต์ที่สยามจนได้เป็นเด็กฝึกหัดไปเกาหลีจากคนที่ปฏิเสธไปครั้งสองครั้งยังเจอหนทางของตัวเองได้ถ้าเราปั้นดีๆเราไม่ถึงขนาดอยากได้เป็นระดับนั้นนะเอาเป็นว่าเรามีเขาเป็นไอดอลแล้วพยายามจะดันตอนนี้น้องเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าที่ลาวและเรากำลังทำให้น้องเป็นที่รักของอินโดนีเซียซึ่งมีประชากร 250 ล้านคนบางทีการเป็นคนสาธารณะเป้าหมายของคุณคือเป็นสตาร์มันผ่องแผ้วเนื้อนบคุณ คุณต้องโฟกัสดวงแก้วอันแวววาวความเป็นสตาร์อย่างเดียวอย่าไปหลงช่องทางอื่นที่เป็นอุปสรรคขวากหนามอย่างสมมติว่าลิซ่าห้ามมีแฟนลิซ่าห้ามออกข้างนอกปราศจากทีมงานลิซ่าห้ามเดินแล้วหยุดให้คนถ่ายรูปลิซ่าห้ามลงอินสตาแกรมปราศจากคนอนุญาตลิซ่าห้ามถ่ายรูปกับแม่กับพี่ถ้าคุณอยากจะฝึกศิลปินให้ฝึกเหมือนทหารฝึกกลัวว่าคุณภาพศิลปินเรามันจะ drop ตอนนี้น้องรับพรีเซนเตอร์17ตัวคนนี้ปังที่สุดความรับผิดชอบน้องเยอะมากไหนจะมีซีรีส์ค่ายละครไหนจะต้องมีผลงานเพลงเดี่ยวปูทางไปให้เป็นศิลปินในเวียดนามกัมพูชาสนามบินเวียดนามนี่แตกเลยนะถ้าลงสนามบินถ้าไม่มีการ์ดออกไม่ได้งานนี้ทำเอามดดำคชาภาผู้ดำเนินรายการถึงกับเอ่ยถามว่าเธอตั้งความหวังไว้สูงไปหรือเปล่าพี่ณวัฒน์อันนั้นคือระดับโลกแต่นี่ประเทศไทยฉันเคยไปห้ามเด็กอย่าเพิ่งมีแฟนกำลังดังมันด่าสวนเลยอย่าเผือกณวัฒน์ก็ได้มีคำตอบกลับว่าไม่เราตั้งไว้แต่เราโอเคเด็กไทยแต่กำเนิดมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่อย่าลืมลิซ่าเขาก็ไทยแล้วเขาก็บุรีรัมย์แล้วเขาก็ลูกชิ้นยืนกินแล้วเขาก็เติบโตแถวนี้แล้วทำไมเขาเรียนรู้ได้ทำไมเขาพูดภาษาเกาหลีได้ 4-5 ปีทำไมเขาโกอินเตอร์ระดับอเมริกา